สวัสดีค่ะทุกๆท่านก็เจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปจาก YouTube สักพักหนึ่งเนื่องจากว่าไม่มีไอเดียที่จะมานำเสนออะไรผ่าน บล็อกบล็อกของตัวเองเท่าไหร่นักนะคะ วันนี้ก็เลยจัดไปเลยค่ะ วันนี้สโมจะมารีวิวลิปสติกที่ออกใหม่ของ Revlon ให้ดูนะคะ พอดีวันนี้นี่ขับรถแล้วผ่าน eveandboy ที่ขอนแก่น ก็เลยแวะเข้าไปดูซิว่า มีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆ เข้ามาบ้างนะคะ ก็ไปเจอตัวนี้ค่ะเดินไปเดินมา ตอนแรกเล็งไว้หลายยี่ห้อเหมือนกันนะคะ ไม่มีตังค์ซื้อคลินิกที่ออกใหม่ที่คล้ายๆกันเนี่ยค่ะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Revlon นะคะ ลิปสติก Revlon Just Bitten Kissable ที เอ็ม เขามี trademark เป็นของตัวเอง นั่นแสดงว่าเขาจดลิขสิทธิ์ลักษณะแบบนี้ไว้แล้วนะคะ ไปลองสีนี้รักเลย นะคะ มีรู้สึกจะมีประมาณ หกถึงเจ็ด สีนะ ถ้าจำไม่ผิดแต่ว่า ลองสอยมาก่อนสักแท่งหนึ่ง เพราะว่าปกติเนี่ยสโมจะแพ้ Revlon Lip Butter บุเออจำชื่อไม่ได้นะคะ ขออภัย ตัวนั้นต้องเอาให้คุณแม่ไป ก็เลยได้สีนี้มา เพราะว่าถามเขาว่าสีไหนขายดี เขาบอกว่าสีนี้ สีที่ซื้อมานะคะ สี ศูนย์สองห้า Sweetheart Valentine นะคะ สังเกตที่ลิป ปากของสโมนะคะ ตะกี้สโมเพิ่งทานข้าว ทั้งๆที่ยังทาลิปสติกตัวนี้อยู่ แต่ทาไปแล้วแล้วกินน้ำลงไปเนี่ยปรากฏว่าสียังติดอยู่ที่ริมฝีปากนี่ค่อนข้างแน่นหนาชัดเจนดีพอสมควรนะคะ ก็เลยคิดว่าตัวนี้เนี่ยสโมจะไม่พกไว้ในกระเป๋าเครื่องสำอางระหว่างวัน สโมจะทาแค่เฉพาะช่วงเช้าครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็จะลองดูว่าทั้งวันนี้มันติดนานติดทนแค่ไหนนะคะ จะรีวิวจะทาสีให้ดู สีสวยมากเลยค่ะ ชอบมาก เดี๋ยวถ้าได้กลับไป ซื้อของที่ eveandboy ที่ขอนแก่นเองสโมจะไปสอยสีส้มมาละค่ะเนี่ย ถ้าเกิดว่าปากไม่แพ้นะคะ ค่ะ ก็มีเท่านี้ นะคะ ราคาเต็มเขาบอกว่าราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้โปรโมชั่นนะคะ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ eveandboy สาขาขอนแก่น และคิดว่าที่กรุงเทพก็น่าจะราคานี้เหมือนกันนะคะ เหลือ สองร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีส่วนเสีย ส่วนได้อะไรกับ eveandboy เลยนะคะ เพียงแต่ว่าสินค้าเขาราคาค่อนข้างถูก ลองไปหาไปซื้อมาใช้กันนะคะ สมมติคิดว่าราคาแค่นี้มันคุ้มค่ามาก บางทีนะไม่ต้องไปเสียเงินซื้อผลิตภัณฑ์ไฮเอ็นนะคะ เราก็ได้ของน่ารักน่ารัก แล้วก็มีไว้ให้สะสมนะคะ อย่าลืมลองไปซื้อมาใช้กันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย